จ็บตาไข่หรือว่าไอไข่สั้นเอาเป็นน้ำหลาสบันไข่บอบางห้างถอยเป็นว่าไข่เทค่อยไข่ปังไข่สร้างไข่เป็นไงหรือเป็นไอเปิดทองไข่จะของเกี่ยวพันเด้อทุกสิ่งสั่นก็มาโรคไอว่าข้าเป็นเจ็บหูเจ็บตาหรือเมื่อยซ่าเสียวทอง
วันนี้คุณนายไม่ได้มานะคะคุณนายแม่ก็ไม่ได้มานะคะ
คนดูบอกว่าให้ผอเติมเน็ตทีเดียวแบบ
มึนสมองเป็นบาเสียขาตาสะเม็นเจ็บท้องเม่นท้องหน่อยไข่หายจ่อยคอยเศร้าเด้อผู้สาวของเขา
เยอะมาก ถามว่าบอกว่าคนข้างๆผอคือใคร
หรือว่าข้าเป็นผู้เฒ่าครับเจ็บเอวเล็กน้อยหายจ่อยคอยเศร้า
เป็นน้องสาวเขาบอกว่าน้องสาวผอสวยมาก
น้องสาวผอสวย
เอาบุญทั้งหลายของ
ค่ะ
มากขอบคุณค่ะ
เจ้าที่ทำมาแต่ศาสนาศาสในหรือว่าศาสตร์ใดๆก็แล้วแต่ครับศาสตร์แต่กีกีหรือว่าศาสตร์แต่กับ
ผมต้องไปจีบน้องสาว
ขอให้มาอยู่ทองร่วมกันกันและกัน
น้องสาวผอโสดน้องสาวโสดไหม
ให้เจ้าท่านเจ้าดีพระนางท่านใดเป็นมหาสมบัติขอให้มาร่วมกันก่อความรักษาเจ้า
น้องสาวผอโสดนะคะ คุณนายบมา
ขอเป็นคำเบาคำจาที่ผมว่านี่เด้อเทพบุตรอยู่ฝ่าเทวดาเจ้าตัวโลกมาเป็นสีประชนสารทุกท่านในหลายที่มา
คุณนายไม่ได้มาค่ะตอนบ่ายไปงานบวชไหม งานบวชไหนคะ พี่ๆเขาอยากเห็นงานบวช ลอง
งาน
รักษา
บอย
บวช
เจ้าไว้
อ่ะ
ลองงานบวชลองบอยไม่ได้วันเขาบวชแล้วค่ะ
ถ้าเราได้แรงเสาไทยเฮาจะได้หา ยิ่งเจ้าปลูกสร้างการนี้ไงหุ่งเฮืองหุ่งเฮืองเด้อหุ่งเฮืองเนี่ยมันเหลืองเหลื่อม
ลองบอย ลองบอยบวชแล้วค่ะแล้วค่ะบวชเมื่อเช้า
เหลืองเหลื่อมคือจังหัวลานทุกขาท่าน้ำมันหลวงดีก็ได้เด้อสาธุ
น้องสาว น้องสาวไม่ใช่น้องสาวแท้ๆนะคะ ไม่ใช่น้องสาว
ไฟเส้นนี้ขึ้นมาได้มาจากโต๊ะผ้าผูกแขนเท่าได้ห้องน้ำนั่งผูกแขนนั่ง
คู่ละโสดบอคู่เทพพิมิตโสดทุกคนค่ะ
โสดค่ะ
ก็ได้ห้องน้ำเท่าย่ำสองมือแล้วพวกเราสีจะดินด้านเด้อให้จะนอนหลอกๆค่อยผ่าเป็นผู้เชื่อห่วย
พ่ออบอกว่า คัดคนโสดว่าสั่น
ทีมงานบอกครับสีสีตาตาเฝ้างานกระแทงย่ำแรกขอนอนก่อนงานไปก่อนก้อยขาเขาขึ้นมานะย่ำเพื่อเด็กเจ้าอย่าป่าเพื่อต่อนางเจ้าอย่าเป็นยังไงมันบ่แม่นขอโทษขออภัยครับ
น้องเสี่ยว น้องเสี่ยว
อาสาคอนเทนต์จังน้อยครับมาตั้งว่ากันเท่านั้นแล้วครับทุกผู้ทุกคนทุกท่านเนาะนะครับตอนนี้ กำลังขับไล่สดไปทั่วโลกครับผู้ลงทุนก็ได้ครับหากว่าปากข้างซ้ายผู้ขามันลุยไปกับขอกราบประทานอภัยเนาะอ้าวดีครับเพื่อนจุก
ขอบคุณค่ะ น้องสาวค่ะขอบคุณ
มาแสดง ความยินดีกับท่านผอ.สุขครับที่รุดพ้นครับจาก
คุณครูทีมงานเราคะว่าสั่น
เรื่องเล่าปัญหาต่างๆเนาะนะครับตอนนี้ก็มีแต่
สรุปโสดเบิร์ดโรงเรียนติคู่
สิ่งดีๆครับสิ่ง
ขอให้ผอมีแต่สุขขอบคุณนะคะ
เล่นข่าวเพื่อนว่าครับอ้าวเจะภาพของเราครับวันนี้จงเจริญเจริญเด้อการหาเงินหาทองเครื่องหาดีใดการทั้งไหนทั้งฝ่ายแนวใดหาง่ายตามข้าเป็นเจ้าสิไปซื้อไปค้าหรือว่าไปขาย
ขอโทษด้วยนะคะเน็ตผอช้าค่ะ
หากว่าทำการก่อสร้างทำเจ้าก็จะทำถอยเด้อ
ขอบคุณค่ะคุณครูน่ารักทุกท่านเลยขอบคุณค่ะ
ทำเป็นเจ้ามีลูกน้อยเบาง่ายฟังความถ้ามันมีเมียน้อยก็เบาง่ายฟังความหน่อย ถ้ามันมีว่ามีกล้วยก็จะดังแข็งเดือดร้อนโอ้ยถ้าแนวนั้นก็สันจกกันยิงยี่ตีมันตายข้ามมือเลย
เอา เอามือประสานกันรอลูก
ขาซื้อหมูกินสักงานนี่แล้วเนาะครับหาซื้อไว้เรื่องที่วัดก็ขายมันก็หลายอยู่ดอกครับ ไปหาเรื่องเบิ่งครับตัวใดมัน หูหูมันก็เดินละหรือว่าคันหาขายหาซื้อกับเขาเลือได้ค่าขายก็ได้ราคาซื้อก็ได้ถึงแท้ยังมีข้างขาดทุนเด้อไปหนาพุ่นประกอบส่วนการงาน เป็นเงินสร้างในรถหลาสง่างามสวยกูเพื่อให้เป็นของตัวบันเกียงหาเสบียงก็ได้คลองให้ได้ตุ้มพี่ตุ้มน้องให้ผู้เบาดีพึ่งผ้าเด้อท่านผอเอ้ยย่ามมาเก็บเงินใส่ดีอ้าวตัวเจ้าก็จะได้ที่ เอาครับว่ามีกับเฝ้าหาให้ก็ท้าได้กับเฝ้าเอามาแทน
โครงการหูเกี่ยว เอาเพื่อเข็มราดไป
สนุกว่า
ว่าแต่
เอาครับวันนี้เนาะนะครับ
ที่หนาลากแท้
พี่น้องครับผู้ใด ร่วมการร่วมงานแล้วครับสำหรับทางด้านเจ้าภาพเพิ่นก็มีอาหารการกิน
น้องตาทำ
ให้พี่น้องครับที่ได้มาร่วมการร่วมงานจะเฝ้ากลับบ้าน
ไอ้นี่น่ารักมาก เกียรติบัตรน่ารักมาก
นะครับสำหรับครับวันนี้งานกันเลยเสร็จสิ้นลุล่วงลุกไปด้วยดีนะครับ นั่นวันนี้ครับมาร่วมนะครับการร่วมงาน
น้องสาหนูไม่ขอให้คุณทุกท่านเฮงๆปังๆหมดทุกข์หมดโศกนะคะ
ครับผม ครับเพิ่นกับบ้านจังสั่นนี่เนาะครับเนาะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้เป็นยังครับ แต่งงานใหม่ก็แสดงความดีใจคือเก่าเอ้าเพื่อนฝูงของเรากำลังกสิ เมื่อนี้นะครับมาผูกแขนให้ครับท่านผอ.ครับวันนี้ครับ
ชาวอุบลขอบคุณค่ะ
เอาละครับ 1 2 3ครับขออนุญาตนะครับ
ครับอาเชิญครับ
สาธุนะคะพี่ๆค่ะ
ขออนุญาตนะครับตอนนี้ลูกๆนักเรียนเราพร้อมที่จะทำการแสดงบนเวทีแล้วนะครับขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับลูกๆนักเรียนนะฮะที่จะทำการแสดงในชุดรำบายสีนะครับขอเสียงปรบมือให้กับลูกๆนักเรียนอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะมีนักเรียนค่ะ
ไม่ค่ะ น้องสาวค่ะ ไม่ใช่แฟนนะคะ
เปลี่ยนฟิลเตอร์นี่นี่ได้บ่ เปลี่ยนฟิลเตอร์นี่นี่ได้บ่
ได้ค่ะ
ตรงไหน
เห็นอยู่บ่ อ่า
ครับ
ลูกๆโรงเรียนของเรานะคะรำบายสีสู่ขวัญของท่านผอนะคะ
ในนาม พ่อสุดนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ มาให้เกียรติวันนี้นะครับเนาะ เพราะว่ามีหมายอย่างดีนะครับ
ว่า ถ่ายรูป
เพราะว่าวันนี้ก็ผูกข้อต่อแขนครับ
อ๋อ คุณพ่อใช่ไหมคุณพ่อ นี่คือคุณพ่อของผอนะคะ
เพราะว่า ในงานนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่มาให้กำลังใจพ่อสุดนะครับ
ถ่ายรูปให้เรา ถ่ายรูปได้ปะ
จังว่าวันนี้ก็โอ้ย พี่น้องมาให้กำลังใจหลายครับคนหลายไม่หม่องจอดรถนะครับ
คุณพ่อของผอนะคะ
FC ทั้งพี่น้องหักกันแพงกันทุกคนนะครับ วันนี้ก็ ผมมาแสดงความดีใจนำพ่อสุขนะครับ ขอให้พ่อสุขมีความสุขความเจริญนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
เพิ่นก็ มีอัน
ใช่ค่ะ
เด็กน้อยนักเรียนมานี่
คุณพ่อหน้าตาดีมาก
ก็หลายนะครับ ค่าเทอมบ่เอา ให้เรียนฟรี อาหารการกินก็ ทุกสิ่งทุกอย่างก็
ปลื้มใจมาก
ในนามพ่อสุขนี่ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ
เห็นแล้วน้ำตาจะไหล
ครับขอบคุณครับ
เอาไปนั่งลำนั่งลำ
พอคือใส่ถุงเท้าตาหักแท้เหมือนที่ลาถุงเท้าเราก็ยังเป็นถุงเท้านักเรียนพี่เอ้ย งานบายสีสู่ขวัญนะคะ หมดคอสทีนะคะบอสาธุนะคะ ขอบคุณพี่ๆที่เป็นกำลังใจให้กับผอนะคะ ต่อไปนี้ขอให้ผอ.มีแต่รอยยิ้มนะคะพี่ๆค่ะ มีแต่รอยยิ้มมีแต่คน ขอบคุณค่ะคุณครูน่ารักทุกท่านค่ะ ขอบคุณพี่ๆนะคะขอบคุณที่เอ็นดูคุณครูนะคะพี่ๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ไว้โอบกอดคุณครูทุกคนไปนานๆนะคะพี่ๆค่ะ โรงเรียนนี้น่ารักทุกท่านเด็กๆเลยขอบคุณค่ะพี่ๆค่ะ ค่ะ จากอยุธยาส่งใจให้ครูทุกท่านขอบคุณค่ะ
หันมาหานักเรียนแล้วเนาะ
หันแล้วอ้วน เสียดายคุณนายใช่ค่ะคุณนายติดภารกิจที่อุดรหรือเปล่าคะพี่ๆหนูก็ไม่แน่ใจ FC มาเยอะไหมเยอะค่ะพี่ๆค่ะ เรื่อยๆค่ะพี่ๆ ขอให้ผอ.หมดทุกข์หมดโศกโชคโชคใช่ค่ะพี่ๆค่ะ ถ่ายรอบๆเหรอคะพี่ๆค่ะ อยู่ข้างนอกก็มีนะคะพี่ๆ FC ผอ.จากเชียงใหม่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ๆแล้วก็ยายๆนะคะพี่ๆ ขอให้หมดทุกข์หมดเก้า ผอกำลังถ่ายภาพกับยายๆนะคะพี่ๆ FC ใต้ค่ะค่ะขอบคุณค่ะพี่ๆ FC จากร้อยเอ็ดขอบคุณค่ะพี่ๆค่ะโคราชก็มาขอบคุณค่ะ ขอให้โอบกอดองค์กรเราไปนานๆนะคะพี่ๆชัยนาทก็มาขอบคุณค่ะปราจีนอุบล โรงเรียนดุสิตขอบคุณค่ะพี่ๆค่ะ สุโขทัยพิจิตรนครปฐมโอ้ยเยอะมากเลยค่ะพี่ๆขอบคุณค่ะกทม กาฬสินธุ์สุโขทัยพี่ๆค่ะหนูบัง
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับให้กับลูกๆนักเรียนนะครับ
หนูอ่านไม่ทันค่ะอยุธยาขอบคุณค่ะ ปทุมธานีลำปาง
จบการแสดง
77จังหวัดเลยพี่ๆสุราษฎร์
ใช่ไหมลูก มีต่ออีกไหม มีไหม
สระบุรีเหรอคะพี่ๆค่ะโคราช
ไม่มีนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับลูกๆนักเรียนนะครับที่ขึ้นไปทำการแสดงนะครับ
ชลบุรี
ส่วนคนที่ มีรางวัลนะครับอยากมอบให้ลูกๆก็เรียนเชิญ
ปทุม แม่ อุ้ยแม่ฮ่องสอนขอบคุณค่ะ
บนเวทีนะครับได้เลยนะครับ
นนทบุรีเชียงรายพิษณุโลกอุ้ย ขอบคุณที่เอ็นดูนะคะพี่ๆค่ะ ตรัง สุราษฎร์เหรอคะพี่ๆ คุณครูเอ็ม
เดี๋ยวรอรับรางวัลนะครับจากท่านผู้อำนวยการสุยาตราก่อนนะครับลูกๆแป๊บหนึ่งนะครับ
นนทบุรีเกาหลีก็มีอุ้ยน่ารักนครสวรรค์ จังหวัดแพร่
ท่านผู้อำนวยการนะครับก็เป็นมอบรางวัลนะครับให้กับลูกๆนักเรียนนะครับที่ทำการแสดง บนเวทีในชุดรำบายศรีนะครับ
ผอ.มอบรางวัลนะคะ
ในส่วนของพิธีการนะครับ บายศรีสู่ขวัญนะครับท่านผอ.สุข ยาตรานะครับหรือว่าในโลกโซเชียลรู้จักกันในนามของผอ.สุขโหนกระแสนะครับก็เป็นพิธีบายศรีสู่ขวัญรับขวัญนะครับก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้ไปนะครับก็ให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับพักผ่อนตามอัธยาศัยอยากถ่ายรูปหรืออะไรต่างๆก็ได้นะครับทางเราก็มีกาแฟมีน้ำดื่มแล้วก็มีไอศครีมนะครับบริการท่านฟรีนะครับ
มาลูกมาเดินมาลูก พอเดิน
ถ้าท่านสนใจก็รับบริการได้ด้านหลังนะครับแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับแขกผู้มีเกียรติท่านผู้อำนวยการโรงเรียนแก้งในพิทยาคมนะครับท่านผอ.อุไรพรนะครับท่านก็ให้เกียรติมาร่วมพิธีบายศรีสู่ขวัญในวันนี้ด้วยท่านผอ.เสรีวิชัยนะครับอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนเทพนิมิตรนะครับท่านก็เคยมาเป็นผู้อำนวยการอยู่ที่ตรงนี้ด้วยแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับที่สละเวลานะครับมาร่วมในพิธีบายศรีสู่ขวัญในวันนี้
ได้อยู่บ่ 210544 210544 พอเติมเน็ต <laughs>
รวมทั้ง
อ๋อคุณพ่อ
FC นะครับที่มาทุกท่านนะครับ ก็ให้ท่านพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับในส่วนของพิธีการบายศรีสู่ขวัญก็คงจะ
ขอบคุณ ข้างหน้าเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
เรียนเชิญท่านผอ.สุขนะครับท่านผอ.สุข ร่วมถ่ายภาพกับแขกผู้มีเกียรตินะครับด้านหน้า สัก ครู่หนึ่งนะครับ
เด็กๆหนูไปใส่เนาะ
สักครู่หนึ่งนะครับสักครู่
เอาถ่ายมาลูกมา มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะเอาขนมมาให้เด็กๆนะคะพี่ๆค่ะ
เรียนเชิญมอบด้านหน้าได้ไหมครับขออนุญาตนะครับมอบด้านหน้าเวทีได้ไหมครับ มอบด้านหน้าเวทีจะได้มีวิวฉากหลังสวยๆนะครับ มอบด้านหน้าเวทีนะฮะมันจะได้มีฉากหลังที่สวยๆนะครับ
พี่ๆค่ะหนูเดิน <laughs> พี่
ขออภัยด้วยความกล้องสั่นนะคะ
เอ้ยอัดวิดีโอนะเดี๋ยวนะคะพี่เดี๋ยว โอเคค่ะได้แล้วค่ะ
มี
ค่ะพี่ๆค่ะหนูเดินนะคะพี่ๆ
เรียนเชิญท่านผอ.สุขนะครับ
ขอบคุณค่ะ คุณน่า
เรียนเชิญท่าน
ขอบคุณค่ะ
ด้านหน้าเวทีนะครับร่วมถ่ายภาพด้านหน้าเวทีนะครับ
พี่ๆมาดูเด็กๆ
กับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วม ในพิธีบายศรีสู่ขวัญวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะนะลูก สวัสดีค่ะหรือยังสวัสดีค่ะหรือยังสวัสดีค่ะสิคะลูก สวัสดีค่ะ <laughs> แม่ครูสวยคนถ่ายถึงก็ อ๋อโปรเน็ตเหรอคะพี่ๆเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะคะ
ช่วงนี้ก็ ยังมี FC นะครับร่วมถ่ายภาพอยู่นะครับ
หนูเดินค่ะพี่ๆไม่ใช่ว่าถ่ายกล้องถ่ายไม่เป็น
เดี๋ยวเรียนเชิญนะครับร่วมถ่ายภาพตรงนี้หน่อยนะฮะ ไป มา
หนูเดินนะคะพี่ๆ
มอบขนมก่อนนะครับมอบขนมก่อนนะครับ
หนูถือหลายกล้องค่ะพี่ๆค่ะแล้วก็เดินด้วยมาเลย ไอ้นี่ ขอบคุณนะคะ
ขอโทษนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่ๆค่ะ
มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับนำขนมปี๊บนะครับมา มอบให้กับลูกๆนักเรียนด้วยนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ
น่ารักขอบคุณค่ะ
ที่ท่านได้ นำขนมนะครับมามอบให้ ในครั้งนี้นะครับ
ไม่ หลายกล่องอย่าหลายใจเนี่ยเพราะว่าบ่พาหลายใจค่ะพี่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ๆที่เข้าใจนะคะหนูเดินจริงๆค่ะ
เรียนเชิญท่านผอนะครับ FC นะฮะร่วมถ่ายภาพร่วมกันนะครับ เอามอบตรงนี้เลยก็ได้นะครับ
FC ร่วมถ่ายภาพนะคะ แม่ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
คุณครูนะครับที่ว่างจากภารกิจก็เชิญร่วมถ่าย ภาพด้วยกันนะครับ เรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญ FC นะฮะทุกๆคนนะครับร่วมถ่ายภาพด้านหน้านะครับคุณครูที่ ว่างเว้นจากภารกิจนะครับก็เรียนเชิญนะครับ
นี่ค่ะคุณพ่อนะคะคุณพ่อผอ <laughs> คุณพ่อผอ
เรียนเชิญเลยนะครับ
<laughs> FC โรงเรียนดุสิตอยากไปร่วมงานมากค่ะส่งกำลังใจขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆสำหรับ
บางข้อความหนูก็อ่านไม่ทันบางที่คุณครูอ่านไม่ทัน
แขกผู้มีเกียรติและก็ทาง FC นะครับที่มา ร่วม ในพิธีบายศรีสู่ขวัญ นะครับท่านผอ.สุขมาตราหรือว่าผอ.
มีไอติ มแจกเด็กๆด้วยนะคะมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะพี่ๆค่ะ
สุขโหนกระแสนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับมีไอศครีมนะครับมีน้ำมีกาแฟนะครับบริการท่านอยู่ด้านหลังนะครับ
นั่นก็คือเพจใช่ค่ะ
สำหรับทุกๆท่านนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงไปที่นักเรียนนะครับ ทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมงานก็สามารถ รับไอศครีมรับน้ำดื่มกาแฟนะครับตามอัธยาศัยนะครับ ช่วงบ่ายนะครับเดี๋ยวทางให้ทางท่านผอสุขนะครับชี้แจงแล้วก็
มาดูเด็กๆของเรานะคะพี่ๆ
พูดคุยนะครับกับ FC สัก นิดนึงนะครับรอให้
ผู้ใหญ่ใจดีเอาข้าวโพดมาให้
ถ่ายภาพ เสร็จก่อนแล้วกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ เอาไปแจกเด็กๆเลย เอาน้ำลูกเนี่ย เอาข้าวโพดน่ารักจังเลย อ๋อ ไม่แน่ใจว่าคุณครูทุกท่านได้เดินทางไปด้วยไหมคะครูเอ็มค่ะ ครูเอ็ม
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวให้ท่าน
ครูเอ็มพี่ๆบอกว่าตอนเดินทางไปขอเขามาเราได้เดินทางไปด้วยไหมหรือว่ายังไง
ผอ. สุขนะครับได้พบปะกับแฟนๆนะครับแล้วก็ ญาติผู้ใหญ่นะครับเรียนเชิญครับ
ไม่ค่ะ ไม่ได้เดินทางไปนะคะ
ครับก็วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ
คุณครูอยู่กับนักเรียนนะคะพี่ๆค่ะเพราะว่า
ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผอ.
โรงเรียนเรายัง
โรงเรียนแก้งเหนือพิทยาคมนะครับท่าน
เรียนปกติค่ะพี่ๆคุณครูอยู่กับนักเรียน
ครูบาอาจารย์นะครับ FC ทั้งหลายแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะครับวันนี้ผมรู้สึกดีใจมากเลยนะครับ รู้สึกดีใจและภูมิใจจริงๆนะครับที่มีคนรักนะครับบางทีมันก็ต้องมีคนรักคนชังบ้างมันก็เป็นธรรมดา นะครับแต่ผมก็ยังยึดติดนะครับยังยึดติดในคุณธรรมเหมือนเดิม นะครับบ้านวัดโรงเรียนนะครับบ้านวัดโรงเรียนต้องอยู่ด้วยกันและก็ชุมชน นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ มีไข่คำชะโนดมาด้วยนะครับ
เออขายคำชะโน
แล้วแต่ใครจะได้นะครับเนี่ยไปบวงสรวงเมื่อวานมากันเป็นบ่ครับ
ด
นะครับบางท่าน
เอาไว้คู่ซะ
ทราบว่าเดินทางมาจากชัยภูมิเลยนะครับโอ้ขอบคุณมากจริงๆไกลนะครับไม่ใช่ใกล้ๆนะครับไกลนะครับ
คุณนายแม่คุณค รูแม่สวยมากเลยคุณครูแม่ก็ถ่ายรูปเหมือนกัน
โอ้ยนี่ไงดิคนในรูปคือคนนี้นะครับอันนี้เป็นหลานนะครับต้องแจ้งด้วยไม่ใช่ลูกนะครับที่ถ่ายในรูปลงใน
<laughs>
Facebook เยอะๆเป็นหลานนะครับเนี่ย
ตัวเล็กใช่ไหมคะ หลานเล็กตัวเล็ก
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องแก้ข่าวด้วยนะครับบางทีมันอาจจะคลาดเคลื่อน
ลูกผู้ใดน่ะ น่าจะ
นะครับ ผมมีลูกสาวหนึ่งคนลูกชายหนึ่งคนนะครับแต่ตรงนี้เห็นในรูปนะครับก็คือหลานบางทีนะครับเดินมาทีไรนี่กระโดดขี่หลังเลยนะนี่
ลูก หลาน ตำข้าวโพด ตำข้าวโพดปะค่ะ
พี่เมียวอยู่ไสวะ
นะครับกระโดดขี่หลังเลยนะ วันนี้มือนี้ขึ้นเป็นเงียบๆมือนี้ขี่หลังอีกวะ นะขี่หลังนะไหมขี่หลังไหมขี่หลัง เห็นไหมครับนี่แหละประจำเลยนี่เขาก็เลยคิดว่าเป็นลูกสาวนะครับจริงๆเป็นหลานนะครับหลานสาวนะครับเนี่ย
หลานพอนะคะ
ไปบ้านทีไรก็กระโดดแบบนี้ทุกที
คุณแม่พี่นะ
นะครับลงได้แล้วลูก
น้องเบบี้
อ๋อพี่เหมียวคือคนที่รู้จักกันที่ อยู่ด้วยกันนานนะครับก็คือเป็นพี่สาวคนหนึ่งนะครับที่สนิทสนมกันนะครับกับท่านผอ.นะครับหลายๆท่านนะครับอยู่ด้วยกันนะครับ เอาใครจะได้ไข่คำชะโนด ทุกท่านนะครับเดี๋ยว มีขนมจีนนะครับแล้วก็มีกับข้าวนะครับให้ทุกท่านได้รับประทานนะครับอร่อยอร่อยกันก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับ ประมาณสักเที่ยงนะครับผมจะเดินทางไปที่บ้านหัวนา นะครับไปมอบกระเช้าให้บุพการีก็คือแม่ยาย เก้าล่ะนะครับแม่เฒ่าเก้านะครับให้จบสัญญาข้อที่5นะครับก็คือจบสิ้นกันนะครับต่อไปนี้ก็คือไม่เกี่ยวข้องกันแล้ว
อ่านแล้วก็ตอบเมนจ้าขอบคุณค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเดินทางไปด้วยนะครับประมาณสักบ่ายโมงเพราะว่าผมต้อง ทางในแม่เสี่ยวนะครับในแม่เสี่ยวจองเครื่องบินให้แล้ว <laughs> บ่เคยขึ้นเครื่องได้ครับอาจารย์
เย็นนี้
สิว่าย่านหรือว่าประเทศนี้
เพราะว่าจะไปกรุงเทพเย็นนี้
นะครับ12 13 14 15มีไลฟ์สดที่กรุงเทพมหานคร
คนถือไข่เมื่อยแล้วค่ะ
นะครับต้องขอบคุณทีมงานคุณนายเสี่ยวนะครับทีมงานทนายพัฒน์และก็คุณเฟิร์นนะครับที่ให้การสนับสนุนก็จะมี
ไม่เอียง ถือกล่อง คนถือไข่เมื่อย
นิกกี้ก็คือ แม่คุณนายแม่นะครับคุณนายผอ.
ไข่ค่ะไข่
นะครับแล้วก็จะมีอเล็กนะครับแล้วก็ทีมงานได้หลายคน จะไลฟ์สดกับ
ไข่จะหก
เจนนี่นะครับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับ2งาน
พี่บอกว่าไข่จะหกแล้ว
นะครับโอนค่าตัวมาแล้วเรียบร้อย <laughs> ยังไม่ได้ไลฟ์เลยนะครับโอนค่าตัวมาแล้วต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับต้องขอพบปะแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ
ไข่เหนื่อยแล้วค่ะ
ครับผมขออนุญาตทุกท่านนะครับ
อ๋อเปลี่ยนคนถือไข่แล้วค่ะ
สำหรับตัวผมเองครับนายกิตติศรีท่าครับดำรงตำแหน่งครับเลขานายกเทศมนตรีเมืองเทียงสานะครับเมื่อนี้ครับนายกทีมงานนายกก็ว่าอยากมารวมแต่ว่ามันก็อยู่ในเวลาเนาะครับเพิ่นสิมาใหม่ครับในช่วงเวลาที่อาจจะ
ไข่จะเฮีย
บ่เป็นเวลาราชการเนาะนะครับเพราะว่านี่เป็นท่านปลัดท่านรองนายกนะครับเมื่อนี้เพิ่นให้ผมมาก่อนแต่ได้ก็ขอบคุณครับท่านผอ.สุขนะครับติดตามครับอยู่ตลอดเนาะนะครับเพราะว่ากับไป
ไข่ท้อเลย
เอ็นดูพวกหนูด้วยนะคะขอบ
คำชะโนดครับผ่านการปลุกเสกเรียบร้อยครับครับสำหรับ ใครนี่ผู้ใดไป
คนถือไข่สั่นแล้วค่ะ
ถือว่าเป็นมงคลของชีวิตเนาะนะครับทั้งมันหลายผมก็แจกจ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ครับผมขอบคุณหลายๆเนาะนะครับ
โอ้ย
ให้ท่านผอ.แจกนะครับมันจะสักครั้ง
<laughs>
โอเคครับ ผู้ใดได้ไปก็ขอให้รางวัลใหญ่ครับแดนใส่นะครับ
ไข่จะหล่นแล้วค่ะรีบแจก
ครับ ใครดิบใครดิบเนาะเป็นใครดิบครับเมื่อวานนี้ครับท่านทนายยิ่งครับเพิ่นไป
พี่บอกว่าไข่จะหล่นแล้วค่ะ
บวงสรวงนะครับเพราะว่าครับผู้ใดได้ไปแล้วก็สิคือเพิ่นครับทำธุรกิจยังครับนะครับทะลุเป้าครับยอดขายนะครับเพิ่นสินค้าของเพิ่นครับเป็น ที่ครับ
เขาหัวติด
ท่าน
ยังสองหน่วย
ไข่จะหล่นเขาหัวติด
มหาสมปองครับกัน
ยังสองหน่วยยังสองหน่วย
เรื่องการครับว่านี่นะครับอะไรขอบคุณขอบคุณครับ
หมดแล้วครับหมดแล้ว
วันนี้แค่เราโรงเรียนพอใจไว้ครับเวลาจะมากันไหมครับสำหรับท่าน
หมดแล้วค่ะไม่หล่นแล้วค่ะ
คู่จิ้นใหม่ของท่านผอ.
<laughs>
กับพ่ออยู่เด้อครับสำหรับ FC ทั้งหลายเนาะทุกท่านนะจะได้ไงครับ
ไข่หมดแล้วค่ะวางใจโล่งใจแล้วค่ะ
โชคดีครับทุกที่ทุกท่านครับทุกคนทุกคนที่มา ในงานวันนี้นะครับสำหรับครับ
โล่งใจเรื่องไข่
FC นะครับ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ขอร่วมครับผม แชร์กันต่อไปครับสำหรับ เพื่อให้เป็นพลังนะครับให้ท่านผอ.สุขให้สุขสมซื่อได้บาทที่นี่บ่แม่นสุขกอไก่เนาะบ่แม่นเพิ่มได้นี่ครับสุขแล้วมันเรื่องอะไรเนาะ ครับผมแค่นี้เพิ่นก็มีกำลังใจนะครับหรือว่ามีความสุขล้นครับพี่น้องเมื่อทุกคนทุกคนด้วยกันครับไอ้สุขนั่นจงกลับไปหาทุกท่านเช่นกันครับสำหรับมื้อนี้สำหรับผู้ที่บ่ท่าน
เหลือไข่อีกสองใบเหรอคะ
ว่าฟังครับจังไดก็ขอเชิญร่วมรับประทานอาหารครับร่วมกันครับวันนี้ก็คงจะมีครับลงท่านอยู่ให้ทางด้านไอศกรีมก็ดีนะครับรู้ว่าครับขอบคุณขอบบาทนั่นแหละครับอาหารบ้านเฮานะครับสำหรับขนมก็มีครับมาแจก เด็กๆก็ดีครับขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านนะครับ บ่ว่าสิเป็นผู้รักผู้ใหญ่นะครับมา ครับผม ครับวันนี้ FC ครับส่วนใหญ่เนาะนะครับมา พูดมาไหลนะครับมาเป็นที่เกิดเยอะแยะมากมาย
ปิวค่ะ
เน็ตค้างมากเลยค่ะ เปลี่ยนเน็ตด้วยนะคะ
ครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ เดี๋ยวเมื่อหน้านะครับ
iPhone 17
ตอนไล่สงไล่สดมาก็มาหาท่านผอ.สุขไปอยู่นะครับว่านี่ก็ไปครับทีมงานที่เพิ่นมาไปจากนี้เนาะไปคำชะโนดนะครับทีมงานทนายเก่งทีมงานอาจารย์มหาสมปองกับพ่อกันครับเมื่อวานนี่ครับ
iPhone 17 ต้องเข้าแล้วค่ะ
มี ครับ ใช่ครับผมก็จำชื่อว่าได้ปานใดนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไปพ่อครับ อ๊อฟแอมเนาะนะครับเป็น
รวมทั้งแขกผู้เกียรติที่มาร่วมนะครับ
กำลังงงเรื่องไข่อยู่ค่ะ กำลังงงเรื่องไข่อยู่ค่ะ
บรรดาคุณพ่อคุณแม่นะครับที่มาร่วมในพิธีบายศรีสู่ขวัญนะครับ
สวยเหมือนกันเลย อ่ะ สวย <laughs> ครูพี่ฟ้าค่ะ ติดตามได้นะคะ ชื่อช่องครูพี่ฟ้า <laughs> ค่ะ ถือช่วยผอค่ะ <laughs> ไข่ผอจะหล่น
ขอบคุณนะคะพี่ๆผู้จัดการคะ
ไอศครีมนะครับอยู่ด้านหลังนะครับลูกๆนักเรียนนะครับที่
<laughs> มากล้องหนูนี่ บอกว่าบ๊ายบายก่อนหนูจะลงไลฟ์แล้ว
อยากกินไอศครีมนะครับก็เดินมาด้านหลังนะครับ
ขอบคุณนะคะ
มีคุณพ่อ
ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาแสดงความยินดี
สีนะครับรอตักให้อยู่
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะครับที่มา ร่วมใน
อันนี้คุณครูนะคะ
พิธีบายศรีสู่ขวัญนะครับ ก็รับได้เลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
มี คุณพ่อ รอรับให้อยู่นะครับ
เดี๋ยวตอนเย็นมากดของในช่องหนูนะ นี่นะคะบรรยากาศ
ลงแล้วลงแล้วขอบคุณครับ
เดี๋ยวตอนเย็น หนูจะปักตะกร้า
ครับ มาเพิ่นกินข้าวกินน้ำ
อามาไปแหวนคู่น้ำหน่อย ขอบคุณนะคะบรรยากาศ ขอขอบคุณทุกคนนะคะ